แมวไทย แล้วก็ กฎกติกาที่เราเข้าใจตรงกันก่อนว่างั้น บรรทัดฐานการตัดสิน breed standard เนี่ยเราจะอิงตามที่บรรพชนไทยจารึกไว้ก่อน
น้องแมวเด็กนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ
เป็นที่ตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ว่า
grooming พร้อมนะคะ เตรียมตัวมาเข้า ring หมายเลข
ไม่สวย บางทีหลายตัวสวยแต่ว่า
2 ได้เลยนะคะ grooming เสร็จแล้วเข้าที่
ด้วยความที่
ring ได้เลยนะคะ
สิ่งที่บรรพชนไทยจารึกไว้เป็นอีกแบบหนึ่งสิ่งที่สากลต้องการอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในวันนี้
2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ
เราต้องขอเป็นแบบไทยเพราะว่าเรามีเป็นชิงถ้วยพระราชทานและลิงเนี้ยมันเป็นลิงพิเศษเฉพาะแมวไทยนะครับ
ขออนุญาตประกาศนะคะลงในปูนนะคะ
ก็จะขออนุญาตยกตัวอย่าง
เบอร์ 10 เบอร์ 12 เบอร์ 13 เบอร์
อย่างแมวหมายเลข
14 เบอร์ 38 เบอร์ 39 และเบอร์
54กับเลข 56 อย่างเงี้ย
48 เชิญที่แท่น 1เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ลักษณะหัวมันจะใหญ่ ซึ่งถ้าไทยแท้จริงๆของเราหัวมันจะไม่ใช่ทรงนี้ หัวที่ไทยแท้เราต้องการแบบที่บรรพชนเราต้องการเลยอย่างคือเบอร์55อย่างเงี้ยคือหัวสวยตามหลักคือแมวไทยมันต้องเป็นหัวอย่างนี้แต่ว่า
2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ
โคราชของสากลเนี่ยหน้าผากมันจะต้องกว้าง
ขอเชิญเข้าที่ริงหมายเลข 2ได้เลยนะคะ
และปากมันจะสั้น ซึ่ง ต้องออกตัวก่อนนะว่าไม่ใช่ไม่ดี
น้องแมวหมายเลข 2 3 4 5 6 7 8 และ
เพียงแต่ว่าหน้าแบบเนี้ยถ้าเป็นคนรุ่นก่อนของเราคือเขาไม่เอา
9 นะคะ ขอเชิญเข้าที่ริงหมายเลข 2 ได้เลยค่ะ
แต่ด้วยความที่ต่างประเทศเล่นเนี่ยคือจีนภูมันอาจจะแคบตัวต้นสายมันมีน้อย มันเลยทำให้ต้องเกิดการลายบีบพอเลือดมันชิดปุ๊บเนี่ยมันเลยออกไปทางอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้น แพ้ชนะกันวันนี้ต้องบอกเลยออกตัวอีกทีนะว่าเอาวันนี้เราเอาแบบไทยนะครับแล้วก็ จุดหนึ่งอย่างเบอร์ แต่เบอร์54เนี่ยจุดดีนะครับตากลมดีนะครับแล้วก็สีตาสวยมาก54กับ55เนี่ยตากลมดีทั้งคู่แล้วก็สีเนี่ย ต้องเรียกว่าเขียวอมเหลือง ดีมากก็ถือว่าดีมากมันจะเหลืองอมเขียวก็มีเขียวอมเหลืองก็ดีแต่ทั้งหมดมันดีกว่าเหลืองแท้อยู่แล้วล่ะแต่สองตัวเนี้ยเขียวมากกว่าเหลืองนะครับก็ถูกตามที่ต้อง54 55 56เนี่ยติดที่ผมติดนิดนึงก็คือดั้งมันกว้างไปนิดนึงลองดูดิ พอดั้งมันกว้างนิดนึงอ่ะมันเหมือนมันจะเหมือนจินตนาการเหมือนโน้ตอุดมอ่ะ
น้องแมวหมายเลข 2 3 4 5 นะคะ 6 7 8 9 นะคะขอเชิญเข้าที่ริง
พอตรงนี้กว้างทำ ให้ เซตของตามันจะตลกนิดนึงลองดู
หมายเลข 2 ได้เลยนะคะ หมายเลข 5 หมายเลข 6
ขายแมวพี่เหรอ
แมวเราแมวเรา
หมายเลข 7 หมายเลข 8 นะคะ ถ้ายังอยู่เข้าที่ริง
เหมือนโน้ตอุดมเลย
อ่างอน
หมายเลข
อ้าวโน้ตอุดม
เลย
2 ได้
งอนงอน
วันนี้เราถือว่า
เลยนะ
งอนงอน
เ
คะ
งอนเลย
ป็น เรียนรู้ด้วยกันเนาะ
งอนแล้วน่ะ
งอนงอนงอน ปกติเล่นปกติเล่น
เออ
เหมือนโน้ตอุดม
เจออาจารย์อิดเข้าไปงงเลย
เป็นแมวโน้ตอุดม
คือผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่อันนี้คือในมุมมองผมถ้ามีอะไรก็แย้งกันเห็นไหมครับว่าเห็นไหม ดั้งตรงเนี้ยมันจะกว้างแล้วมันทำให้ตามดูตลกนิดๆคือมันดู อาจจะสำหรับในมุมมองวันนี้ของผมอาจจะไม่ค่อย balance เท่าไหร่ แต่ถ้าตัดสินแบบต่างประเทศเอานะผมก็เลือกตัว54กับ56ต้องชิงกันเพราะว่ารูปร่างมันเนี่ยสังเกตว่า มันจะป้อมตันตันสั้นๆเป็นเหมือนมะขามป้อมเนี่ย
น้องแมวทุกหมายเลขในวันนี้นะคะเข้าประกวด
แต่ว่าถ้าตามหลักบรรพชนไทยอ่ะ มันของเรามันจะไม่ป้อมสั้น
หมายเลขละอย่างน้อย 3 ครั้งเป็นต้นไปนะคะ
มันจะพอดีพอดีจะ เกือบละหงแต่ก็ไม่ละหงมันจะต้อง เหมือนเบอร์55คือ ไม่ผอม
ครับผม
ไม่เจ้าเนื้อแล้วก็ไม่กล้ามซะทีเดียวมันจะพอดีพอดีไปหมด
รอบนี้นะครับจะเป็น
แต่เงี้ยสังเกตเห็นไหมว่า
ชื่อเมนคูนนะครับ
หัวไหล่กับ
เอาเมนคูนทุกรุ่น
สะโพกสั้นกว่า
นะครับ
เดี๋ยวผมลองหยิบ55ให้
มาตัดสินกัน นะครับ ซึ่ง ทุกตัวผ่านการตรวจตัวมาหมดแล้ว
เอาแล้ว แปดไทย
นะครับ นะ เราจะให้ หนึ่งตัวนะครับที่ โดนใจที่สุดนะครับโดนใจที่สุดสำหรับผมนะในวันนี้นะครับผมดูในโดยรวมคือดูวันนี้ แต่ละตัวเป็นยังไง นะครับแต่ละตัวเป็นยังไง เอาความพร้อมที่สุดแต่ละตัวนะครับ
เห็นไหมว่าช่วงอกกับสะโพกของเขามันจะไม่ติดกันเท่าไหร่เห็นป่ะ
โอเค ผม ขออนุญาตตัดสินเลยแล้วกัน
มันไม่ถึงว่ายาวเฟื้อยมันจะพอดีพอดี
นะครับจากที่ดู นะ
มันจะพอดีพอดีแล้วก็ถ้าของอย่างไทยโบราณเราอะตรงเนี้ย เราอาจจะชอบกลมนิดนึงแต่ถ้าแบบฝรั่งเล่นน่ะมันจะต้องหัวบ่าหัวบ่าคือมีบ่อมเหมือนมีบุ๋มตรงเนี้ยเพื่อกดให้มันเป็นเหมือนหัวใจมากขึ้น แล้วก็ดูตาเห็นไหมตากลม สีตาสวย
อืม
ใช่ 59วันนี้ ก็ติดนิดนึงว่าหางมีปัญหา ก็ถ้าแข่งขันน่ะมันก็ต้องตัดอันนี้ต้องขอโทษจริงๆคือพอเราจะดูอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าพอหางมันติดตรงเนี้ยมัน ไปต่อไม่ได้อ่ะนะ แล้วก็เบอร์61ตัวนี้จะเป็นรองทั้ง54ทั้ง55 56เพราะว่า61 N1 คือตาเหลือง 2ขนยาวกว่าทุกตัวความเรียบร้อยของขนนี่ก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ในกลุ่ม ของเพศชายนะ สำหรับผมตัวที่โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ผมให้อันดับที่1ในกลุ่มเพศชาย
อ่า
วันนี้ผมให้เป็นเบอร์55ถือว่าเอกฉันท์เนาะมีใครติดใจตรงไหนยังไงไหม
ไม่
ประท้วงผมได้นะเกิดผมทำไม่ถูก
ได้
ยอมรับครับยอมรับ
ได้ได้ยอมรับ
เพราะว่า ไม่ถูกใจกัน แนะนำกันได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ เพราะว่าเนี่ยผมบอกพี่ๆทุกคนว่าผมไม่ได้สนิทใครเป็นส่วนตัวผมทำไปด้วย ความบริสุทธิ์ใจจริงๆอยู่ที่แมววันนี้เราประกวดแมว
ดูที่แมว ใช่
เรื่องดอกเลานี่เหมือนกันทุกตัวไหมครับ
ดอกเราเหรอครับ
ดอกเรา
ใช่ครับ
ดอกเราเนี่ยถ้า เอาตามความเห็นผมวันนี้นะ ในกลุ่มเพศชายเนี่ย เรื่องดอกเราผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรถามว่าถ้าดอกเราเนี่ยมันได้มันก็พิเศษตรงอาจจะได้แต้มที่ โดดเด่นขึ้นมาแต่ณวันเนี้ย กินกันไม่ลงเท่าไหร่ถามว่าโดดเด่นไหมไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ติไม่ได้คือดอกเราเนี่ยบางตัวแมวไม่ได้มีดอกเราถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะสู้เขาได้เหรอจริงๆมันสู้ได้เพราะว่าเราดูภาพรวมมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยขนอ่อนอย่างเดียวแล้วมันจะต้องชนะเสมอไปเพราะว่าแมวตัวหนึ่งมันไม่ใช่มีแค่ขนมันมีแค่ตา โครงสร้างรวมหางความ balance ความสมส่วนแต่ถามว่าเอาคุณสมส่วนหมดแล้วคุณมีดอกเราอะอย่างนี้ที่คนอื่นจะยิ่งกินคุณไม่ลงถูกป่ะครับ
อืมอืม
คะแนนพิเศษ
เพราะขนเต็มที่ผมถามว่าขนเนี่ยสมมติว่าผมให้ขน30คะแนน ดอกเราเอาไปเลยเต็ม30แล้วที่เหลือ70คุณโบก็เรียบร้อยถ้าดูอย่างไอ้55มัน balance ดี ขนผมตัดไปเลยขนเนี่ยให้ตัดยังไงไม่เต็ม30มันก็ต้อง25 26ถูกป่ะ แต่ส่วนอื่นมันได้หมดมันก็ต้องชนะดอกเรา
อืม
เพราะฉะนั้นให้เราอย่าไปบ้าว่าดอกเราดอกเราดอกเราแต่ถามว่ามีดอกเราดีไหมดี
อืม อืม
และเป็นข้อเด่นที่ควรเอามาพัฒนาต่อแต่สำคัญสุดก็เหมือนคนนะครับ
อืม อืม
คนเราเวลาเรา บีดลูกหรือผสมพันธุ์เราอยากให้อะไรครับเกิดมาลูกต้องแข็งแรงต้องสมบูรณ์แล้วก็มาฉลาด ถูกว่าครับแมวก็เหมือนกันโครงสร้างต้องมาก่อน
ครับขอบคุณมากครับ